กว่าชีวิตฉันจะมาถึงจุดนี้ได้ โอ้ย โอ๊ย
สวัสดีค่ะ
ช่วยอ่านอีเมลนี้ให้ฟังหน่อย
แจ้งผลการสอบคัดเลือก คุณผ่านเข้ารอบ Pre-screen
เข้ารอบแล้ว
รูปล่าสุดของคุณ ผมคุณดูเหมือนจะสั้นเกินไป
งั้นขอวิธีเร่งผมยาวแบบพริบตาหน่อย
งั้นใช้แอปสิ
ฮะ ชิมิน เอ ไอ เธอออกมาจากมือถือฉันเหรอ
โนจ้า ชีมินตัวจริงมาช่วย
เนี่ยเข้ารอบ แอร์ Pre-Screen แต่ผมต้องยาวสวยอะชิมิน
แอบช่วยได้แค่ในโลกออนไลน์ โลกจริงต้องซันซิลวิตามินบูสเตอร์ เร่งผมยาว แค่ลูบก็ boost ผมยาว แข็งแรงสวยเร็ว สิบ เท่า
ไวดั่งเอไอเนรมิต
เลิศ ตุบไม่ตุบ ตุบไม่ตุบ
ผ่านค่ะ ยินดีด้วย ลูกสาว
ซันซิลวิตามินบูสเตอร์ boost ผมยาวแข็งแรง สวยเร็ว สิบ เท่า ไวดัง เอ ไอ เนรมิต